ทหารไทยมันชอบยุ่งอะไปจีบเขานั่นแหละจีบแล้วก็ไปทำเขาท้องแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นอย่างนั้นนะ เราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นน่ะเราจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเสียงใครกุกกักกุกกักอยู่หน้าเบิร์มว่ะเรื่อยแก้วมันจะมาปาดคอเราอะ
พี่ชัชวาลแล้วตอนโดนยิงไม่รู้ตัวเลยเหรอ
มันคมมากเลยไอ้ปืนกลจานมันเนี่ยกระสุนมันแหลมอ่ะทีแรกหมอเขาจะตัด
ครับ ครับ ตัดขาเลยเหรอ
ครับหมอฝรั่งเนี่ยเขาจะตัดเขาบอกมันทะลุกระดูก
ทำไมสาวแมวสวยเหรอ
สวยขาวพวกนี้ขาวสวย
เอาแล้วปรากฏว่าก็ไป ช่วยเขาขายของด้วยตอนนี้ไปได้เขาเป็นเมียอีก
ผมก็มาบอกแม่ไปขอแต่งเลย
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ
พอดีผมก็เลยมาอ่ะขอสมัครต่ออีกปีก็ถามไอ้มุ้ยเฮ้ยมุ้ย
ครับ
มึงจะต่ออีกปีไหม โอ้แล้วแต่มึง มึงอยู่กูก็อยู่มันว่าอ้าวกูอยู่อีกปีหนึ่งก็ว่าเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นนะผมได้ยินข่าวว่าเขาเคยประกาศไว้ว่าเขาจะยึดแถบเอเชียเนี่ยให้เป็นคอมมิวนิสต์
ครับ ครับ
ไปหมด
ครับ
ทีนี้ใจเราก็ฮึกเหิมด้วยทีนี้ใจเราคิดอย่างเดียวก็คือ ไม่อยากจะให้แผ่นดินของเราเนี่ย
ครับ
ตกไปเป็นของเขา
เป็นคอมมิวนิสต์
ผมก็เลยมาเขียนสมัครต่อว่าข้าพเจ้า สิบตรีชัชวาลย์ ฤทธิ์สมัครต่อแล้วก็หลักฐานเดิม
ครับ
พวกใบพินัยกรรมใบอะไรต่ออะไรอันเดิม
ครับ
เวลาเขาจะบอกว่าถ้าเสียชีวิตแล้วอ่ะ เงินก้อนนี้จะมอบให้แก่ใคร
ครับ
บางคนโอ้กูไม่เป็นไรหรอกมอบให้เพชรราชวราชไปอะไรอย่างเงี้ย
นางเอกที่ชื่นชอบ
นั่นแหละตอนนั้นนะ มันเป็นจังไรจริงๆนะพวกนี้บางคนอ่ะมันทะลึ่งมันก็ตายไอ้ห่าพวกนั้นไม่รู้เพชรราชวราชได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่อยู่อีกปีไงผมแต่งงานอยู่กันได้7 วันแล้วผมก็ข้ามไปรบต่ออีก
อ้าว
เพราะระหว่างช่วงมาพักเนี่ยผมมาเจอผู้หญิง
ครับ
ตอนนั้น BC อยู่ BC 605ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ผมมาเจอผู้หญิงเขาช่วยน้าเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ขอนแก่นนะบขส.ขอนแก่นนะ
ครับ
ผมลงไปกินก๋วยเตี๋ยวไงก็เจอเขาก็แต่งชุดพยาบาลครึ่งท่อนนะ เป็นนักเรียนพยาบาลอยู่
ครับ
ผมก็เลยคุยกันอะไรกันเนี่ย
ชอบใจ
ชอบเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ดีเว้ย
ครับ
ผมมาถึงบ้านแล้ววันรุ่งขึ้นมาผมกลับอีกกลับไปขอนแก่นอีก
ครับ
บอกแม่เดี๋ยวผมจะไปขอนแก่นตั้งหน่อยเด้อเว้ยแม่ก็บอกเอ้าไม่พักผ่อนก่อนนี่ลูกอ่ะ
ครับ
ผมไม่พักแล้วแม่ว่ะเดี๋ยวผมไปพักขอนแก่นเอาแล้วกันหน่อย ผมก็กลับไปขอนแก่นพอไปถึงขอนแก่นแล้วผมก็ไปหาผู้หญิงเขาก็มาช่วยน้าเขาขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ
แต่น้าผู้หญิงเขาสนับสนุนดี
ครับ
เขาบอกโอ้บอกไปหยังดอกบอกไปหยังไปเที่ยวบ้านน้าเด้ออย่างงู้นอย่างงี้นะผมก็อ่ะผมก็อยากจะไปเนาะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยสาวๆเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ไปไม่ได้หรอกน้าถมแกดุน้าเขยเขาเป็นค่ายมวยเจ้าของค่ายมวยอ้าวแต่แล้วทีนี้เข้าได้หรือเปล่าวะเนี่ยเจ้าของค่ายมวยเนี่ยสอคิงสตาร์ด้วยนะ
ครับ
มวยดังในขอนแก่นด้วย
ครับ
โอ้ ไปได้ยังไงนะหาวิธีแล้วผมหาวิธีไปอย่างเงี้ย เลยวะเป็นในเป็นกันไว้คิดในใจก็ไปเลย
ครับ
ผมนั่งสำล้อไปอ่ะรู้ว่าเขามีค่ายมวยซื้อเงาะไปเข่งหนึ่งซื้อไก่ย่างไป10
ครับ
ไม้ ไปเลี้ยงนักมวยรู้สึกว่าจะซื้อทุเรียนไป 3-4 ลูกเนี่ยผมจำไม่ได้ตอนนั้นมีเงินนะรับเงินเนี่ย
ครับ
พอรับเงินมา
เต็มกระเป๋าเงินเต็มกระเป๋า
ครับ เงินรับเงินมาหลายหมื่นตอนนั้นน่ะ
ฮะ
เสร็จแล้วก็พอไป
ครับ
ผมก็เข้าไปโอ้นั่งกอดดูนักมวยมันซ้อมมวยกอด หน้าบูด ผมเอ๊ะทำไงวะ ไม่เนี่ยจะหน่อยจะคุยกับแกได้อะไรเงี้ย
ครับครับ
ถอดเสื้อแจ็คเก็ตฟีนเลย
ครับ
เข้าไปก็ไปยกมือไหว้สวัสดีครับน้าถมผมไม่มีอะไรมาฝากน้าถมนอกจากเสื้อแจ็คเก็ตฟีนเนี่ยแหละผมจะฝากน้าถม
ครับ
ผมก็นะโอ้ยได้เสื้อแจ็คเก็ตฟีนแล้วนั่นเอง มื้ออื่นอย่าเฝ้ากลับเด้อบ้านไว้เนี่ยอย่ารีบกลับนะบ้าน <laughs> ได้เสื้อแจ็คเก็ตฟีนของผม
ประทับใจ
<laughs> ครับประทับใจ
ประทับใจ
แกบอกโอ้มันใจใหญ่มันกล้าให้เสื้อเนี่ยมันหายากจริงๆตอนนั้นตัว 7-8 พันนะ
ครับ
ก็หาซื้อไม่ได้ผมให้เสื้อแกไปตัวหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้พอ 2-3 วันมั้ง ผมก็มาบอกแม่ไปขอแต่งเลยขอเดี๋ยวนั้นแต่งเดี๋ยวนั้น
โอ้โหก็เลยมีครอบครัว
เงินก้อนแรกนะมาแต่งงานหมดแล้ว
เงินที่ได้มาจากภารกิจนะ
ครับ
ปีเต็มๆนะที่ไปรบที่ลาว
ครับปีแรกนะหมดแล้วแต่งงานได้เมีย
ได้ภรรยามา ก็นำมาเป็นค่าสินสอดอะไรว่าไป
ครับ
นะครับ
สมัยนั้นนะเงิน 30,000 เนี่ยแต่งผู้หญิง 30,000 เนี่ยโหลือกันทั้ง10 หมู่บ้านเลยนะสมัยนั้นน่ะเขาแต่งกัน
โอ้โห
2,000 3,000 เองเลยเราแต่งกันตั้ง 30,000 ทหาร
30,000 สมัยนั้นก็หลายแสนนะ
เขาบอกทหารเสือพรานเงินมันเยอะเขาว่าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ได้เงินมาพอดีก็ได้มาแต่งงานแต่งงานเงินก็หมด
ครับ ครับ
เราจะต้องตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่หาเงินทำบ้านสร้างบ้านอะไรต่ออะไร
ครับ
แล้วผมพอผมครบกำหนด7 วันแล้ว
ครับ
ผมก็ไปต่ออีก
ครับ
พอไปต่อแล้วผมก็ปรับกำลังมาอยู่ BC กองพัน604 A
คราวนี้ตั้งเป้าไปนานเท่าไหร่ปีหนึ่งเหมือนเดิม
ก็ทำสัญญาของปีอยู่ปีครับครั้งละปีฮะ
ครั้งละปีอยู่แล้ว คราวนี้ไปไหนฮะ
ก็ล่องแจ้งเหมือนเดิม
กลับไปล่องแจ้งอีก
ครับล่องแจ้งเหมือนเดิมแต่อีกพื้นที่หนึ่งไปอยู่ภูล่องมาด
หูล่องมาก
ครับ
เอาแล้วที่ภูล่องมาดเป็นไงบ้างฮะสถานการณ์
ภูล่องมาดก็
ปีประมาณปี 2516
2516 ตอนนั้นผม ตำแหน่งเปลี่ยนอีกแล้ว
ครับ
ไม่ใช่พลยิงคอ81อีกแล้ว มาเป็นพลยิง M79 ปืนเล็กเต็มตัวเลยทีนี้ <laughs>
ก็พกง่ายเลยเล็กปืนเล็ก
กับปืนเล็กอ่ะไอ้ปืนโตอ่ะ
M79
กับ
นะ
เป็นพลยิง M79 อีกแล้ว
ครับ
เงินก็ขึ้นมาอีกหน่อยนึงขึ้นมาอีก200เงินเดือน
ฮะ
<laughs> นั่นแหละผมก็มีหน้าที่คือยึดพื้นที่เอาไว้ยึดพื้นที่ใครพื้นที่มันอะไรพวกเนี้ย
ครับจริงๆตอนนั้นก็เหมือนจะมีการเจรจา
ครับ
เรียกว่าเป็นการเจรจาหยุดยิงมากกว่าผมว่า
ครับ
นะแต่ยังไม่ถึงกับสงบศึกถูกไหมฮะหยุดยิงเพราะนั้นก็เลยปืนเปิดห้ามยิงละ
ครับ ครับ ปืนนี้ห้ามยิงเด็ดขาดถ้ายิงปืนไปปั๊บเหมือนกับไปฝืนกฎระเบียบที่เขาตกลงกันไว้
ครับ
ที่พวก CIA เขาไปตกลงกันไว้อะไรเงี้ยแต่กลางคืนก็เข้าเวรตามปกตินะอยู่ภูล่องมาด
ไปยึดพื้นที่ไว้ไปตรึงพื้นที่ไว้
ครับมีหน้าที่คือไปยึดพื้นที่ไว้แต่ขยายพื้นที่นะ
ครับ
ขยายพื้นที่ก็เราก็พยายามตั้งฐาน
ครับ
เอาพ่อกองร้อยหนึ่งสี่หมวดใช่ไหม
ครับ ครับ
หมวดหนึ่งอยู่ห่างกัน 2 กิโล
ครับ ครับ
อีกหมวดหนึ่งก็อยู่ห่างกัน2 กิโลอย่างเงี้ย
ครับ
แยกย้ายกันไปอย่างเงี้ยแต่ละทีนี้ช่วงระหว่างที่อยู่พอดีผมมาเข้าเวร ก็ประมาณ ตี 2ออกตี 4ทีนี้บัดดี้กันนะแกชื่อพีลุยแกเข้าเวรก่อนผม
ครับ ครับ
แกก็เข้าไปปลุกผมอะประมาณตี 2อะ
ครับ
แกก็คานงมงุยงมงุยเข้าไปคือแกไม่เรียกอะ
อืม
แกไม่เรียกเฮ้ยชัดชัดเข้าเวรไปเข้าเวรเอายังไม่ว่ายังใครแหละครับกำลังนอนหลับๆอย่างเงี้ยจะขุบขับขุบขับเข้ามามันมืดนะ
ครับ ครับ
มันจะต้องยังไงต้องระวังตัวเองไว้ก่อนแล้วอะ
ครับ
แม้กระทั่งปืนก็ยังขึ้นลำไว้แล้วอย่างเงี้ย
ครับแล้วทำไมต้องดุ้มดุ้มมาอย่างนั้นน่ะ
ครับแต่ผมก็รู้สึกตัวแล้ว
ตั้งใจจะมาปลุกแค่นั้นเอง
ครับแกตั้งใจจะมาปลุกแต่อย่าลืมว่าเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นน่ะ
ครับ
เราจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดไม่ว่าอะไรเสียงแก๊กนี่จะตื่นตัวแล้วประสาทมันจะเคยชิน
ครับ
ผมว่าเอ๊ะ เสียงใครกุกกักกุกกักอยู่หน้าเบิมว่ะ เรื่อยแก้วมันจะมาปาดคอเราอ่ะ
แล้วพอพี่ลุยเข้ามาถึงตัวทำไงฮะ
ผมถีบแกเลย
เอ้า
ถีบหน้าเลยอ่ะพอแกโผล่หัวเข้าไปผมถีบแกเลยอ่ะ <laughs> ถีบแกก็หงายแกไอ้เฮียชาติมึงถีบกูทำไมวะเนี่ยผมก็บอกเอ้าพี่ลุยเหรอวะเออกูเองวะเนี่ยมึงถีบกูทำไมก็ถีบแต่ผมก็นึกว่าไอ้แก้วจะเข้ามาปาดคอผมอะ
ครับ
นั่นแหละนี่ก็บทหนึ่งนะฮะบทสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
พอขากลับมาแกก็มาเล่าให้ผมมาเล่าให้ฟังแกบอกก็ไม่รู้ผมก็เห็นว่ามันเงียบๆผมก็เลยคานงุมงำงุมงำเข้าไปถูกไอ้ชัดมันถีบแล้วยังเจ็บคอเท่าทุกวันนี่เลย
เออครับ
แกบอกไอ้เหี้ยอันนั้นแหละทีหลังมึงให้เสียงให้ซุ่มให้เสียงบางทีไอ้รุ้ยอย่างเงี้ย
ครับ
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่รู้แกอยู่ไหน
ครับ
เพราะรู้ว่าบ้านแกอยู่นนทบุรีแกพี่รุ้ยแกมีฟันทองแกไว้ฟันทองอยู่เนี่ยเป็นบัดดี้ผมไปไหนมาไหนกอดคอกันอยู่ตลอดอยู่ที่นั่นมาพักก็ขึ้นเครื่องบินมาลำเดียวกันก็เฮฮามาด้วยกัน
ครับ ครับ แล้วชีวิตที่ภูล่องมาศก็สบายๆชิว
มันก็มีเลี้ยงออกมาทิ้งใครอยากไปซื้ออะไรก็ซื้อของไทยก็มีฮะมีที่เขาเรียกศาลาไทย
ๆครับ
ศาลาไทยมันจะติดกับบก.สิงหะฮะมันอยู่คนละฝั่งถนนน่ะ
ครับ ที่ล่องแจ้งนะ
ครับที่ลองแจ้งอ่ะ
ครับ
มันจะมีอาหารขาย
ครับ
มีขายทุกอย่างอ่ะของพวกนี้สมัยนั้นก็ดังจริงๆแล้วก็คือบุหรี่สายฝน โอ้ยขึ้นฐานไปได้ใครมีบุหรี่สายฝนมันโอ้
เย็นเจี๊ยบ
เอ้ยเย็นครับก็ช่วงขอกันเฮ้ยมึงซื้อบุหรี่สายฝนมาบ้างไหมอะไรแบบเงี้ยก็ซื้อไปทีละห่อทีอะไรเงี้ย
ครับอยู่ถึงปีไหมฮะภูล่องมาศเนี่ย
อยู่แค่6 เดือน
6 เดือน
ฮะ6 เดือนแล้วก็ย้ายฐานจากภูล่องมาศมาอยู่ซำทอง
โอ้
ครั้งหนึ่งผมบาดเจ็บตอนนั้นยังไม่ประกาศสงบศึกกันนะตอนนั้นอ่ะผมบาดเจ็บแล้วผมมารักษาตัวอยู่ที่อุดรค่ายประจักษ์นะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลสนามอ่ะ ตรงนี้นี่ฮะเป็นรูเนี่ยเป็นรูเนี่ยมองเห็นเนี่ย
ฮะ อันนี้โดน
นะโดนเนี่ยเข้าเนี่ยทะลุเนี่ย
ทะลุเลยเหรอ
ครับนี่โดนปืนกลจาน
เฮ้ยปืนกลจาน
ครับ
ไปโดนตอนไหนอะลาดตระเวน
ตอนลาดตระเวนตอนไหนนั่นแหละ
ฮะเล่าเหตุการณ์นี้ฟังหน่อยฮะตอนนั้นไปลาดตระเวนที่ไหนยังไง
ก็ลาดตระเวนคล้ายๆลาดตระเวนรอบฐานน่ะนะ
ครับตอนที่อยู่รอบสองที่ซำทอง
แล้ว ครับ
เดินลาดตระเวน
ลาดตระเวนเจอแต่ว่าตอนนั้นยังไม่สงบศึกนะฮะกลางวันไม่ใช่กลางคืนกลางวัน
ฮะกลางคืนหรือ กลางวันนะฮะ
ครับกลางวันเจอกันปะทะกันผมโดนเนี่ยโดนเข้าเนี่ยทะลุครับ
ปุ้มทะลุ
ทะลุไม่รู้นะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าตัวเองโดนนะเนี่ย
เอ้าโดนยิงไม่รู้สึก
มันไม่รู้สึกตัวเลย
ชาชา
พอเดินเดินไปมันคล้ายๆเลือดมันไป ลงไปใส่รองเท้าเพราะรองเท้านี่
ครับ
เราไม่ใส่รองเท้าหนังไงอยู่ที่นั่นน่ะใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าหนังก็เก็บใส่ถุงทะเลไว้ที่
ครับ ครับ
บก.สุหลัง
ครับ
ครับมาดูเอ๊ะอะไรมันแฉะๆเนี่ยก็ยกรองเท้าออกมาเทเอาเลือดโจกแล้วแดงแจ๋เลยบอกเฮ้ยลองโดนแล้วว่า
ฮะ อ้าว พี่ชัชวาลแล้วตอนโดนยิงไม่รู้ตัวเลยเหรอกำลังลาดตระเวนแล้วมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังแค่นี้
ปะทะรู้แต่ปะทะ
เราก็ใส่เขาตัด
ครับ เรารู้แต่ปะทะแต่เราไม่รู้เวลาถูกเราไม่รู้อ่ะมันคมมากเลยไอ้ปืนกลจานมันเนี่ยกระสุนมันแหลมอ่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วเดินไปอีกตั้งไกลถึงจะรู้ตัว
โคตรเดินแล้วไปพักผ่อนไง
โอ
ไปนั่ง้พักไงนั่งพักผมนั่งพักเลยต้นมะกอก
ครับ
นั่งพักพิงต้นมะกอกเสร็จแล้วเขา เอ๊ะอะไรมันแฉะๆที่เท้าอ่ะก็นึกว่าน้ำมันอะไรเอ๊ะน้ำก็ไม่ได้ลุยน้ำนะ
ครับ ครับ
ก็ยกขึ้นมาอ๋อเลือดมันไหลเลือดมันลงไหลลงไปนะ
พอเห็นเท่านั้นเอง
ฉีกกางเกงออกเลยทีแรกไม่เห็นไอ้พวกนี้ก็ไม่เป็นไรแต่พอเห็นเท่านั้นเองแหละหอยฟ้าเหลืองหมดเลยทีเนี้ย
เจ็บขึ้นมาเลย
ฟ้าเหลืองหมดเลยบอกโอ้ยลองยกขาขึ้นไม่ขึ้นเลยเฮ้ยวะ
โอ้โหเดินมาตั้งไกล
ครับก็เลยทีนี้ก็พวกนั้นก็หามเลยพากันหามก็วิยุขึ้นมาบนกองร้อยเขาจัดกำลัง เอาขึ้นไปบนฐานแล้วก็ขอฮอก็มาล่องแจ้ง
ครับ
ก็ส่งตัวมาอุดร
อุบล อุดร
ครับอุดร
ส่งมาอุดรแล้วก็รักษาอยู่
มา อุดรที่มานอนรักษาอยู่ที่ ค่ายประจักษ์ฮะเพราะว่าที่บก.33เนี่ยเขาจะมีโรงพยาบาลไว้รับพวกที่บาดเจ็บพวกอะไรต่ออะไรมาจาก
ครับ อยู่ที่อุดร
ในลาวอุดรนะ
ครับ
ในค่ายประจักษ์นะบก 33ก็อยู่นั่น
รู้ รักษาอยู่นานไหมฮะ
ทีแรกหมอเขาจะตัด
เฮ้ย
เขาบอกมันทะลุกระดูก
ตัดขาเลยเหรอ
ครับหมอฝรั่งเนี่ยจะตัดทีนี้พอดีหมอไทยผมได้ยินเขาพูดกันนะ
ครับ
ตอนนั้นเขาแบบว่าเขาใส่ยาสลบผมอ่ะผมก็ฟื้นแล้วแหละแต่ว่าผมก็หูได้ยินอ่ะ
ครับครับ เอ่อ
หมอฝรั่งเขาบอกว่าขอเวลาอีกสัก อาทิตย์หนึ่ง ให้รักษาก่อน
ครับ
ถ้ารักษาไม่หายถ้าเซลล์มันไม่เชื่อมกันก็
ตัด
ค่อยตัด
โอ้
ทีนี้พอดีก็ อยู่ไปอยู่มาก็ยังไงไม่รู้ก็ไม่เห็นเขาตัดสักที
ก็ดีแล้ว
ครับขนาดนั้นนะสามขาผมยังแอบหนีจากโรงพยาบาลแอบหนีมาขอนแก่นอยู่เลยมาที่บ้านนะ
เอ้า
ผมหมอตรวจเช้า
ครับ
ใช่ไหมหมอตรวจเช้า9 โมงใช่ไหม
ครับ
แต่ทั้งวันเขาไม่นะเขาให้แต่ยาไว้เก็บไว้กินนั่นเอง
ห่อไม้เท้าหนีกลับบ้าน
นั่ง สามขาน่ะนี่นะกลับบ้านเช้าขึ้นมาก็ไปอย่างเงี้ย
เอ้า ดีไม่เดี๋ยวเจ้านายสั่งขังนะ
เขาไม่รู้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นหน้าที่ของทางโรงพยาบาล
ครับครับ
ทีนี้พยาบาลเขาจะมีพยาบาลประจำตัวนะพยาบาลประจำตัวที่เฝ้าดูแลเรา
ครับ ครับ
ดูแลเดี๋ยวพรุ่งนี้มานะอย่างเงี้ยเขาบอก
ครับ ครับ
โอเคผมรักษาอยู่ประมาณเดือนครึ่งทีนี้ มาอยู่ซำทองสนามบินซำทองฮะสนามบินซำทองนี่มาอยู่นี่ก็จนกว่าจนจบภารกิจอ่ะ
ครับ ก็อยู่อีกสักพักหนึ่งที่ซำทอง
ครับ มาอยู่ฐานแมวเหมือนก็ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเหมือนก็มันก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะบางทีไปในตลาดอย่างเงี้ยตลาดล่องแจ้งที่ชาวบ้านเขามาขายของขายอะไรเนี่ย
เอ้าเรามาช่วยเขานะ ครับ
ก็คิดถือปืนกันไปซื้อของซื้ออะไรกันเนี่ย แล้วมันจะมีคล้ายๆมันจะมีเหมือนบาร์นะ
ครับ
เหมือนบาร์อยู่บาร์ของพวกนักบินก็
ครับ
แต่ฐานไทยมันชอบยุ่งอ่ะอันนั้นของสงวนของพวกนักบินแมวก็แต่ไทยก็ชอบเข้าไปกินด้วยอะไรด้วยข้างในก็เมาก็ตีกันนั้นก็มีพวกฐานแมว
ครับ
แต่มันก็ไปจนถึงว่ายิงกันอะไรกันไม่มีนะมีแต่ชกต่อยกันธรรมดา
ครับ
หรือว่ามันจะว่าทหารไทยไปจีบพวกสาวแมวสาวอะไรพวกมันละมั้งเพราะว่าพวกแมวเนี่ยที่สนามบินนะ มันจะมีพวกนี้พวกขายของ
อ๋อเขาก็เลยชอบว่าทหารไทยไปจีบคนของเขา
ก็ฐานไทยก็ยังว่าแหละครับบางคนก็ลูกเมียก็ไม่มีอะไรก็จีบกันจริงๆนั่นแหละพวกเนี้ยนั่นแหละ
เอาจีบจริงก็เปล่าจีบจริงก็ คนไทยนี่ชอบมาจีบเพื่อนเรา
ไปจีบนะไปจีบเขานั่นแหละจีบแล้วก็ไปทำเขาท้องแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นอย่างนั้นนะ
เอางั้นเลยเหรอ
ครับ
ท้องแล้วก็หนีกลับเลย
มีครับมีแล้วมันมีเพื่อนแต่ระยะหลังมันมายังไงมันช่วยแกะ ไอ้นั้นเข้าอยู่ในเบิร์มเลยเข้าอยู่นอนก็อยู่ในเบิร์มในนั้น
ก็คือสร้างครอบครัวในเบิร์มเลยว่าเถอะ
ครับมันเป็นพลวิทยุไอ้เจ้านี่เป็นพลวิทยุไอ้นั้นท้องโตเลย
ครับ ครับ อันนั้นมีลูกด้วยกันเลย
มีลูกเลยท้องโตเลย
ครับ
ชื่อแกเป็นพนักงานวิทยุ
แล้ว ลูกเต้าพอท้องแล้วยังไงก็
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
พอเขากลับมาก็กลับมาเหรอ
ก็กลับมาเขาคงจะนัดกันให้มาเจอกันที่เวียงจันทร์หรือว่าที่อะไรเงี้ยมานัดกันที่นี่แหละเพราะว่าไอ้นี้มันอยู่ส่วนใกล้เห็นไหมล่ะทีนี้ก็
แต่พี่ชัชวาลไม่มี
มันก็มีบ้างนะจีบธรรมดานะฮะ
พูดคุยหยอกล้อ
ครับครับก็คือคุยกันธรรมดาอะไรเงี้ยผมต้องไปเสียไก่เสียหมูให้แมว
เอ้า ทำไมอ่ะ
ไปเสียไก่เสียหมูให้แมวคือมันมีอย่างเงี้ยผมอยู่หัวสนามบินทำทองนะมันจะมีเป็นเขาอยู่นะเรารักษาพื้นที่ไว้ตรงนั้น
ครับ
ทีนี้มันจะมีแมวชาวบ้านนะชาวบ้านแมวที่ในสนามบินนะเช้าขึ้นมามันจะเอาของขึ้นไปขาย มันจะแบกเป้แบกไอ้อะไรกระชังกระเชิงอะไรเป็นนะ ขึ้นไปขาย
ครับ
ก็ทีนี้พอมันเอาของไปขาย
ครับ
พอของไปขายปุ๊บก็พวกทหารไทยนะ
ครับ
มันก็ตรงสนามฮอมก็ติดอยู่ไอ้
ครับ
ประตูจะเข้าฐานนั่นแหละก็มันก็มานั่งคุยนั่งมันเอาพลาสติกทำเป็นกลางสี่เหลี่ยมเป็นร่มเป็นอะไรก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ย จีบกันไปจีบกันมา
ทำไมสาวแมวสวยเหรอทหารไทยถึง
ขาวว่าขาวสวยขาวพวกนี้ขาวสวยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพวกแมวอ่ะ
อย่าบอกนะ
สวยๆขาวสวย
เรามีครอบครัวแล้วอ่ะ
ผมก็ไม่ไอ้นั้นหรอกทีแรกอะผมก็บอกมันชื่อหวา ผมบอกหวา เย็นเนี่ยไม่ต้องเอาลงไปกลับแบกลงไปพรุ่งนี้ต้องแบกขึ้นมาอีกนะผมว่าเงี้ยไม่ต้องแบกฝากพี่ไว้เดี๋ยวพี่ขายให้พอ
แหม่
ลุงเช้าก็มาเอาเลยพี่ลุยบัดดี้กันไปเข้าเวรอยู่ลุงเช้ามาพี่ชักเรียกหน้าเบอร์เมื่อ
ครับ ครับ
ผมก็เข้ามาเลยพอมุดเข้าไปเท่านั้นเองแหละผมก็มันหนาวอยู่
ฮะ
ผ้าห่มคลุมออกมาร้องว้ายเลยในนั้นมาเช้าขึ้นมา พ่อมันมาบอกผมว่าร้อยเนี่ยต้องไปทำผีเสียผีอีก
เสียผีเอาแล้วนี่เล่าได้เหรอออกทีวี
ครับแปด ไหนอะ
เนี่ยเรื่องนี้เล่าได้เหรอฮะ
เอาได้ดิเรื่องมันนานมาแล้ว <laughs> มันนานมาแล้ว
ภรรยาดูอยู่นะ
ไม่มีปัญหาแม่บ้านผมเขารู้เขาเข้าใจแล้วผมเคยละครับคนละ
เขารู้เข้าใจนะเสียผี
กับเสียผี80 บาท
เอาแล้วปรากฏว่าก็ไป ช่วยเขาขายของด้วยตอนนี้ไปได้เขาเป็นเมียอีก
ไม่ได้
เอ้า ยังไม่ได้ด้วยเอาแล้วทำไมต้องไปจ่าย80อ่ะเขายังไม่
ยังไม่ได้ เอาไปแตะเนื้อตั้งต้องตัวได้ที่ไหนล่ะแมวอ่ะ
แค่โดน
ครับเสียผีแล้ว
เสียผีแล้วเหรออ๋อ80
ครับ
บาท
ครับ80 บาทแล้วก็เสียค่ารู้สึกว่าจะเป็นค่าหมูหรือค่าไก่เนี่ยหมูกระโดนนะหมูเนี่ยหมูกระโดนนะตัวเนี่ยตัว10 กว่าบาท
ครับ
รู้สึกว่าจะเสีย รวมหมดแล้ว100 กว่าบาทอะรวมทั้งหมดแล้วอะ
เล่าไม่หมดหรือเปล่าเห็นกลัวภรรยาดู
ครับ ไม่มี <laughs> ไม่
คือแค่ถูกเนื้อต้องตัวจริงๆนะไม่ได้มีอะไรนะ
ครับ ครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรพอจ่าย80แล้วเขาจบเหรอ
ก็จ่าย80ก็เขาก็ ถือว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ย
คราวนี้
ครับ
ก็ได้แล้วสิงั้น
ยัง
อ๋อ
เพราะว่าพอเช้าขึ้นมาเขาก็มาขายของ
ครับ
เย็นมาเขาก็กลับ
ครับ
เราก็อยู่บนฐานตลอดเราไม่ได้ลงมาเลยอยู่กับข้างล่างกับเขานะจนกระทั่งวันกลับ
ครับ
ก็เงินก่อนที่จะมาเนี่ยผมก็ให้เงินเดือนนะให้เขาไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ให้เขาไปครึ่งหนึ่งแต่ พี่ชายเขาเป็นนักบิน ไอ้ครับ
ของนายพลวังเปา
ครับเป็นของนายพลวังเปาเนี่ย
ครับ ครับ
ครับเขาก็คงจะติดตามนายพลวังเปาไปเพราะว่าเขาเป็นลูกน้องของนายพลวังเปาเนี่ย
อืม ครับครับ
ครับก็กลับมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้
เอาแล้วเสร็จภารกิจจากที่นู่นเคยได้กลับไปที่ลาวที่ล่องแจ้งที่อะไรบ้างยัง
ผมตั้งแต่จบภารกิจกลับมานี่
กลับไปเที่ยวบ้างยังฮะ
แม้กระทั่งว่าเวียดนามหรือลาวเนี่ยผมยังไม่เคยไปเลย
เหรอ
ครับ
ไม่กลับไปหาภรรยาที่แต่งงานไว้80
เพราะว่า
บาท
<laughs> นั้นผมก็คิดว่าคงจะจำกันไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันหลายสิบปีมาแล้ว ช่วงนั้นนะ
สมมุติว่าสาวแม้วคนนั้นจะมาตามหาสามีที่ผิดผีไว้เขาก็ต้องมาตามหาชื่อสุภลักษณ์
ครับ
เขาก็ไม่เจอหรอกนะเพราะเราชัชวาล
ไม่เจอเพราะมันเป็นนามแฝงไง
ครับครับ
มันเป็นนามแฝง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ